ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศของวันเสาร์นะ รถติดนะครับบนสะพานพระปกเกล้านะครับนี่ ฝั่งขาเข้านะ จากฝั่งธนบุรีจะข้ามไปฝั่งพระนครนะครับ ติดตั้งแต่เชิงสะพานฝั่งธนกันเลย วันเสาร์นะครับวันเสาร์วันอาทิตย์นี่รถจะติด แถวแถวนี้นะพาหุรัตน์นะครับ ลงจากนี้ไปก็ไปถึงพาหุรัตน์ ไปพาหุรัตน์ไปปากคลองตลาดนะครับสะพานพระปกเกล้า จากฝั่งธนบุรีนะครับข้ามไปฝั่งพระนคร สมัยก่อนนี่มีสะพานพุทธสะพานเดียวนะ ดูจากประวัตินะครับประวัติของกรุงเทพมหานครในอดีตนะ สะพานข้ามจากฝั่งธนไป ฝั่งพระนครนี่ ต้องขึ้นสะพานพุทธเท่านั้นนะครับ สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินก็ยังไม่มีนะตอนนั้น สะพานที่เป็นโครงเหล็กนะครับจะสังเกตได้นะครับสมัยสะพานที่สร้างตั้งแต่ สมัย 2500 นะครับ ปีพ.ศ. 2500 อย่างเงี้ย อันดับหนึ่งก็คือสะพานพระราม 6 นะครับ สมัยก่อนนี่ก็เป็น สะพานทั้งรถวิ่งนะครับ ทั้งคนข้ามนะ แต่ตอนนี้เขาทำเป็นสะพานให้รถไฟข้ามนะครับ ผ่านพระราม6ต่อมาก็จะเป็นสะพานพุทธนะครับสะพานพุทธแล้วก็ สะพานกรุงธน ที่เป็นสะพานโครงเหล็กนะครับนี่ลักษณะโครงเหล็ก อย่างสะพานพุทธนะครับด้านซ้ายเนี่ย จะมีสะพานพระราม6แล้วก็สะพานพุทธสะพานกรุงธน แล้วก็สะพานกรุงเทพนะครับ ที่เป็นลักษณะโครงเหล็ก หลังจากนั้นก็จะมีสะพานอื่นๆตามมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ดูจากประวัติของกรุงเทพสมัยก่อนนี่แม่น้ำเจ้าพระยานี่ เขาบอกว่าตื้นนะครับ เดินข้ามก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้กว้างอะไรนะครับก็ ผมดูจากภาพประวัติของกรุงเทพสมัยก่อนนะครับในอดีต สะพานพุทธนี่ เห็นคนก็เดินข้ามกันด้วยนะครับเดินลุยน้ำกัน รถติดนะครับวันนี้ไปไหนไม่ได้ไกลแล้วนะครับนี่จะไปส่งของที่โบเบนะ เป็นวันเสาร์นะครับวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยรถจะติด วันธรรมดาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ออกซ้ายนะครับไปปากคลองตลาดนะ ตรงไปก็พาหุรัตน์นะครับ ก็ข้ามมาฝั่งพระนครนะครับ ก็อยู่ในเขตพระนครแล้ว ตอนนี้นะครับจาก ฝั่งธนเขตคลองสานนะ ข้ามมาเขตพระนครนะครับ ผม คงจะต้องออกซ้ายนะครับ ออกซ้ายแล้วกันนะครับรถจะได้ไม่ติด ไปทางปากคลองตลาดนะครับ นี่วนมาเลยนะครับนี่ วัดเลียบนะครับด้านขวา มาทางนี้นะครับนี่ ย้อนแสงหน่อยนะครับ ถ้าจอดรถนะครับรถเมล์สาย8นะครับ สะพานพุทธแฮปปี้แลนด์นะครับ นี่นะครับปากคลองตลาด ยอดพิมานนะครับเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษ นี่คือปากคลองตลาดนะครับนี่ มาลาดอกไม้ ปากคลองตลาดนี่ก็มีตึกแถวเก่านะครับนี่ข้างหน้านี่เห็น เก่าๆนะครับนี่ <laughs> เก่าคลาสสิกนะครับเก่าแล้วดูแล้วมีมนต์ขลังนะเหมือนกับเราดู พระเครื่องหรือว่าดูพระสมเด็จเก่าๆนะครับ ดูตึกแถวเก่าก็คงจะอายุเยอะเหมือนกันนะเป็น100 ปีนะครับ ปากคลองตลาดนะครับ นี่ บรรยากาศเป็นยังไง ปากคลองตลาดนะครับตรงนี้ผมจะเลี้ยวเข้าถนนบ้านหม้อนะ เพราะว่าไปทางพาหุรัตน์รถติดมากเลยนะครับก็มาทางนี้แล้วกัน นี่ครับเลี้ยวขวานะครับเข้าถนนบ้านหม้อ ดูที่ว่าจะติดหรือเปล่านะครับนี่คือปากคลองตลาดนะครับ ขายดอกไม้ขาย ทั้งดอกไม้ทั้งพวงมาลัยนะครับนี่เป็นตลาดส่งเสริมการเกษตรไทยนะครับด้านซ้ายเนี่ย มีอะไรมั่งก็ไม่รู้นะครับก็ผมก็ไม่เคยมาเดินซื้อของเท่าไหร่นะช่วงนี้ ไม่ค่อยได้มานะครับตลาดส่งเสริมการเกษตรไทยนะครับนี่ ตึกแถวเก่านะครับ ถนนบ้านหม้อนะครับตึกแถว สัญลักษณ์เป็นรูปหม้อเลยนะครับตรงจั่วด้านหน้าหัวมุมนะนี่ โอ้ โอ้ สวยงามนะครับ ส่วนหลังคานี่เขาส่วนมากเขาจะเปลี่ยนกันหมดแล้วนะครับหลังคาเก่าๆมัน คงจะรั่วนะ เพราะมันอายุมันเยอะแล้วนะครับนี่พวกจั่ว พวกเนี้ย บางที่ก็ปลวกกินหรือว่ามันเปื่อยไปนะครับไม้ผุไม้อะไรนะเก่าๆต้องเปลี่ยนเป็นหลังคาเปลี่ยนอะไรใหม่นะครับแต่ว่าตัวตึกนี่ ก็คงจะไม่ทุบนะครับเขาก็คงจะอนุรักษ์ไว้นะครับ ถนนบ้านหม้อนะ มาที่แยกบ้านหม้อนะครับ ตัดกับถนนพาหุรัตน์นะครับนี่ สี่แยกบ้านหม้อนะครับนี่ ผมจะตรงไปนะครับ ถนนบ้านหม้อ เลี้ยวขวาก็ไปพาหุรัตน์เหมือนกัน นี่นะครับ ตลาดบ้านหม้อนะครับนี่ บรรยากาศก็ คึกคักนะครับ ผู้คนก็เยอะนะครับ นี่มีร้านซ่อมด่วน ที่จอดมอไซค์ สมัยก่อนนี่ซีดีเนี่ยมาซื้อแถวนี้เยอะแยะนะครับ ก็เป็นตึกแถวเก่านะครับ ทางด้านซ้าย ถนนบ้านหม้อนะครับ แล้วก็มาที่ แยก สี่กักพญาศรีนะครับ ตรงนี้ ถนนเจริญกรุงนะครับ ที่รถวิ่งไปมาอยู่เนี่ย ถนนเจริญกรุงนะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปสนามชัยเลี้ยวขวาก็ไป เฉลิมไทยนะครับเฉลิมศาลาเฉลิมกรุงนะ ตรงไปก็จะเป็นถนนเฟื่องนครนะครับ จากถนนบ้านหม้อนะครับนี่ ไฟเขียวแล้ว ไฟเขียวแต่ยังไปไม่ได้นะครับ มันค้ำกันอยู่ มาถนนเฟื่องนครนะครับนี่โหรถจอดกันซ้อนสองซ้อนสามกันเลยแถวนี้ ตึกแถวเก่านะครับ มา เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับ วันนี้ผมก็ วิ่งงานนะครับทำงานอยู่นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นวัดราชบพิตรนะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ น่าจะอยู่วัดนี้นะครับ วัดราชบพิตรนะครับ ถนนเฟื่องนคร ตึกแถวเก่านะครับนี่ เก่าสุดๆเลยนะครับ <laughs> ด้านขวานะ ด้านซ้ายนี่จะเป็น สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ นี่ครับตึกแถวเก่านะครับตึก2ชั้น ห้องก็เล็กๆนะครับห้องไม่ได้กว้างมากนะ ตึกแถวสมัยก่อนเนี่ย สูงก็ไม่สูงนะครับกว้างก็ไม่ได้กว้างนะครับ ถนนเฟื่องนครนะครับข้างหน้าจะเป็นสี่กั๊กเสาชิงช้า ซอยก็แคบนะ ตัดกับถนนบำรุงเมืองนะครับนี่ข้างหน้านี้จะเป็น สี่กั๊กนะ ถนนเฟื่องนครก็มาสุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวต่อจากนั้นไปก็จะเป็นถนนตะนาว โอ้รถติดนะครับนี่นะครับสี่กั๊กเสาชิงช้านะครับถ้าตรงไปก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อเสือ มาทางนี้ก็จะไปเสาชิงช้านะครับ ถนนบำรุงเมืองนะครับทางนี้ ที่เขาจำหน่าย พระพุทธรูปนะครับรูปปั้น หลวงพ่อเกจิต่างๆนะครับนี่ เครื่องสังฆภัณฑ์ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับ เรามองไปข้างหน้าเราก็จะเห็นเสาชิงช้านะครับ ตอนนี้กล้องก็เริ่มจะร้อนแล้วนะครับ <laughs> จะถ่ายได้ถึงไหนเนี่ย นี่ครับ ถนนบำรุงเมืองนะครับ ตะกี้ภาพจะขาดไปหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่ากล้องมันร้อน แล้วมันก็ตัดไปเลยนะครับ มาทางนี้ก็ยังเป็น แถวที่เขาจำหน่าย เครื่องสังฆภัณฑ์นะครับเป็นโต๊ะหมู่บูชาเป็น อะไรหลายๆอย่างนะครับ ผ้าไตรจีวร พานทองนะครับ พระพุทธรูปนะครับแล้วก็หนังสือสวดมนต์ทั้งหลายนะครับ ใครอยากจะมาซื้อไปถวายวัดไปทำบุญนะครับก็มาซื้อได้ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกสำราญราษฎร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอล่ำลาไปก่อนนะครับเพราะว่ากล้องมันร้อนนะครับมันตัดแล้วก็ตัดแล้วก็ตัดนะครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ